สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมารีวิวนะคะ การทำพาสปอร์ตเพื่อเตรียมตัวไปเซี่ยงไฮ้นะคะ กับที่ศรีกรุงนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้าไปจองคิวได้ในเว็บของกระทรวงต่างประเทศนะคะ เป็นการจองคิวออนไลน์ทำพาสปอร์ตนะคะ ให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็ที่อยู่จัดส่งเอกสารเบอร์โทรติดต่อนะคะ แล้วก็ให้เลือกช่วงเวลาที่เราจะเข้าไปนะคะ ระบุวันเวลามาเสร็จแล้วเนี่ยระบบเนี่ยจะส่งเลขรหัสยืนยันคิวของเรานะคะ ให้เราเซฟเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกวันธรรมดานะคะ สามารถเดินทางทำพาสปอร์ตในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้ด้วยนะคะ มีสองที่ที่แนะนำนะคะ ก็คือเซ็นทรัลเวสเกตกับสาขามาบุญครองนะคะ วันนี้พี่นิดเลือกเดินทางมาที่มาบุญครองโดย บี ที เอส นะคะ ลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ออกที่ทางออกสี่นะคะ เลี้ยวขวานะคะ เดินตรงไปตามสกายวอล์กเลยนะคะ แล้วก็ไปที่โซน เอ ชั้นห้านะคะ ออกจากลิฟต์มาเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางแล้วเราก็จะมาเจอ จะมาเจอป้ายกระทรวงต่างประเทศนะคะ ออกหนังสือเดินทางนะคะ เสร็จแล้วแวะเช็คอินถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าเราสามารถเข้าห้างได้ก่อน สิบโมงนะคะ สำหรับใครที่มีจองคิวไว้นะคะ ทางรปภ.จะเปิดให้เราเข้าได้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งเลยค่ะ อย่างนั้นแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาจองคิวในระบบจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่ากันเยอะเลยค่ะ เวลาทำการจะเปิดตอน สิบโมงนะคะ แต่เราสามารถยื่นเอกสารได้เลยนะคะ สำหรับใครที่จองคิว ให้สังเกตตรงพื้นนะคะ จะเขียนว่าคิวออนไลน์ค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้จองคิวนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ จะเขียนว่าสำหรับ walk in นะคะ เมื่อเราเดินตามทางสีน้ำเงินเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ยื่นเอกสารเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ และก็แจ้งเจ้าหน้าที่สำหรับค่าธรรมเนียมในการดำเนินการ พาสปอร์ต ห้า ปี ค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทนะคะ สิบ ปี หนึ่งพันห้าร้อย บาท เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะให้บัตรคิวเรามา แล้วก็ให้เราเข้าไปนั่งรอได้เลยค่ะ พอถึงเวลา สิบ โมง เจ้าหน้าที่จะมีการเรียกตาม run number จะขอบอกว่าเร็วมากๆเลยนะคะ สังเกตหน้าจอดีๆ เราสามารถเดินเข้าไปตามช่องที่หน้าจอขึ้นมาได้เลยก่อนที่จะมีเสียงเรียกนะคะ เมื่อเราเข้าไปถึงจุดที่นั่งแล้ว เมื่อเราไปถึงที่นั่งแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราดูรายละเอียดนะคะ ชื่อที่อยู่ต้องดูให้ตรงตรวจอักษรทุกอย่างให้ตรงและเซ็นชื่อด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีการถ่ายรูปค่ะ ถ้ารูปถ่ายที่เราไม่พอใจ สามารถที่จะขอเจ้าหน้าที่ถ่ายใหม่ได้เลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เสร็จขั้นตอนแล้วก็ออกมาชำระค่าธรรมเนียมนะคะ ที่เราเลือกไว้ ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะคะ แล้วก็จะมีค่าจัดส่งเอกสาร สี่สิบ บาทด้วยนะคะ อันนี้นิดได้ทิ้งตัวรายละเอียดในการทำพาสปอร์ตไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามในภาพ สำหรับใครที่เตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศแล้ว ยังไม่มีประกันเดินทางนะคะ สามารถกดซื้อทางออนไลน์สะดวกแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะแปะ คิว อาร์ Code แล้วก็ลิงก์เอาไว้ข้างใต้นะคะ สนใจหารายได้เสริมกับงานประกันออนไลน์ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ